แล้วเราไม่มีคนดูแลนะแม่เรื่องของเรื่อง
มัน มันมันมีที่เหมาปลูกนะที่ผมถามเนี่ยคือสามเดือนนี้จนมันรอดนะต้องปุ๋ยทั้งรายหญ้านะ
เออ
อืม
ไร่ละห้าพัน คือพันเขาทุกอย่างแล้วคนงานหมด
เออ
ไร่ละห้าพัน
เออ
อืม
คือเขาจะดูแลสามเดือนแล้วให้ปุ๋ย
นี่ผมชอบชอบเนี่ยมัน
อืม
ผมชอบชอบการเกษตร
แล้วแล้วทีนี้ใครจะไปดูแลเราจะหาจากใครล่ะ
ผมฟังเนี่ยผมชอบเลย
อยากที่การเด็กนี่
หาใครที่ไว้ใจได้
อยากทำนะแต่ตัวเองทำไม่ได้เพราะว่าไม่มี
ที่เธออยู่ไหน
อยู่
เราไม่มี
ไม่มี
ตรงสา
ที่ทำ
ทรัพยากร
สขันตรงนิคม
อ่า
ไม่มีมี
อ่ะ
อยู่นิคมอยู่ตรงไหนนิคมอยู่ล็อกที่เท่าไหร่
ที่ดิน มีแต่ที่นา
ดีก่อนตรงนี้จักรยาน
มันทางไปจากสาสขันมันจะไปมันจะมีเจอ
ขายนาไปซื้อไร่วะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
บ้านหลังใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆก่อนที่จะไปถึงไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆ
เนี่ยล่ะ
ที่เขาทำปั้นปูนไว้ไหม
โอ้ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่แต่ก่อนมันมีอยู่สองตัวเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ลานหนึ่ง
อ่าอ่า
ไม่มันจะ
เยอะแยะ
เยอะเยอะเยอะ
มีสองตัวก่อนมันจะมีบ้านหลังใหญ่ๆนะปัจจุบันเนี้ย
อ่ามีมีไดโนเสาร์เยอะๆนะบอก
เดี๋ยวนี้มันนี้
ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไดโนเสาร์มีอยู่สามจุดสี่จุดเส้นนั้นตอนเนี้ย
มา อืมก็คือถ้าออกไปจากในเมืองนี้เนาะมันก็จะตรงไป
อ่า อ่า
ตัวแรกหรือตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวแรกมันจะอยู่ทางขวามือตอนเนี้ย
มันจะอยู่ทางนี้เด้
แล้ว ตัวจะมาอยู่ทางซ้ายมือ
มันจะมีสองตัวตัวนี้
ซ้ายมือสองตัวตัวที่ทำประมาณสักห้าหกปีที่แล้ว
เออนั่นแหละ เออ แล้วเลยไปหน่อยก็เป็นที่เรา
อ๋อ
ถ้าเจอนี่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
ใกล้ๆไม่
ครับ
สีชมพู
ใกล้ๆกับที่ผม
นั่นแหละติดติดบ้านหลังนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าไปเนี่ย
ยัง ยนยนอยู่ประมาณใกล้ๆกับที่ผม
มันจะเป็นโรงแรมสี่ห้าหลังแล้วนั่นแหละที่เราติดตรงนี้แหละ
ใกล้โอ้
ไอตัวไดโนเสาร์ที่ผมบอกอาสาบอกว่าไอตัวนี้อ่ะสองตัวนี้ที่
แล้ว
อ๋อ
ว่าทำก่อนเป็นตัวแรก
เออเออนั่นแหละ
ไอตัวนั้นแหละ
แบ่งเป็นอันนี้เฉยๆเลยตรงนั้นจอ
มันติดถนนใหญ่เลยไง
ครับ
วัดอะไรเป็น
แล้วเวลาแบ่งไปตรงไหนอ่ะ
เขามาขอซื้อเราบอกว่าขายล้าน
แบ่ง
ทำไมไม่ขาย
หนึ่ง
เราซื้อไหมล่ะล้านหนึ่ง
ไม่ต้องตั้งค่ายต้องตั้งค่าย
สองไร่ปลูกไว้ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมาย
ไอ้ถูกมาตรงตรงกลางเวลา
ไม่ไม่เราเราเราอยากได้ล้านหนึ่งไงมันมีฝรั่งจะมาเอา
เขาต่อเท่าไหร่เขาต่อเท่าไหร่
คนไทยให้แปดแสนแต่เราซื้อมาประมาณสามแสนกว่านี่แหละ
เพราะนั้นของไอติมน่าจะตั้งได้เยอะกว่า เห็นฟังก์ชันมันเยอะกว่า
แต่ว่าเราอยากได้ล้าน
ล้านหนึ่งอ่ะพอดี
แต่ก็ไม่รู้เรื่องหรอก
หนึ่งมาจากคนฝรั่ง
ล้านหนึ่งพอดี
เธอ
ไม่ได้ใช้
คือคือหักลบกบหนี้คือทุกอย่างให้เป็น
ติดถนน
เธอ
ล้านเพียวๆเลย
อ่า
เธอ
ทั้งค่าโอนค่าอะไรไง
เธออยากไอ้เนี่ยทำไงรู้ป่ะ
เจ้าของที่ดิน ผู้เจ้าของที่ดิน
เธอถางให้มันเรียบแล้วติดป้ายประกาศเธออย่าไปขายที่มันเป็นป่ารกๆถ้าเธอถางออกแล้วติดป้ายประกาศจะมี
ยาวไง โอ้โห
ไม่ฝรั่งอ่ะฝรั่งเขามาเจอแล้วเขาเดี๋ยวเขาจะทำของเขาเอง
คนซื้อเลย
อืม
เขาบอกไม่ต้องทำอะไรของเขาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขากลับประเทศนอกเขาอยู่
เราเสนอไอเดียให้สำหรับคนไทยนี่
ไม่ถ้าเราจะขายหนึ่งล้านอ่ะ
เออรู้แล้ว
ไม่ต้องฝรั่ง
ไม่
มันก็จะมีซื้อ
คนไทยน่ะเขาเห็นแล้วเขาอยากได้แปดแสน
เออนั่นแหละเราไปถางอันนั้น
เธอจะเอาคนไทยมันมีอยู่เจ้าเดียวเหรอ
ถาง
ไม่มันมีหลายเจ้าแต่เราแต่เขาให้แต่
ใช่ไหม
ไม่เขาติดประกาศไงแล้วถ้าเราจะขายหนึ่งล้านเรา
แปดแสน
ถ้าเราจะขายคือเราตัดหญ้าออกแล้วก็ติดป้ายประกาศติดเบอร์โทรไว้
ติดประกาศ อืม
อืม
แต่ถ้ายังเป็นป่ารกๆเขาไม่รู้หรอกว่าพื้นที่คุณมีอยู่แค่ไหน
นี่แหละกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่
แล้วปากต่อปาก
อ่า
สามนี่กำลังจะไปทำเนื้อที่
แล้วเวลาเขาไปซื้อเนี่ยนะคนก็อยากซื้อถูกทั้งนั้น
เออเนี่ยองอาจพูดถูก
เขาอยากซื้อถูกทั้งนั้น
ไป
อืม
แต่ถ้าคุณถาง บอกรู้
ไป
แล้ว
ปริมาณพื้นที่เขาเลยติดป้ายนะ
นะ
คนที่สนใจบอกพื้นที่เขามองเห็นโครงการว่าเขาจะทำอะไรอะไรเขามองเห็น
สนใจหมด อ่า
อืม
เพราะว่าที่ที่ข้างๆอ่ะเขาทำเป็นโรงแรมแล้ว
โครงการแล้วความสามารถเขา
อืม
มันจะเหลือแต่ที่เราเพราะว่าที่เราอยู่ข้างหน้าไง
ถ้าถ้าเราว่าล้านหนึ่งเขาจะต่อ เราต้องว่ามันเลยไปอีกนิดนึง
เขาจะ บอกถ้าบอกล้านหนึ่งเขาจะต่อมาเหลืออยู่แปดแสน
นานแปดแสน
ถ้าบอกล้านสองจะต่ออยู่ประมาณล้าน
ล้านหนึ่งโอ้
ล้านล้านหนึ่งล้านล้านหนึ่งแสน
มันก็เป็นเศรษฐีที่ดินเลย
ถ้าบอกหกแสนนี่เขาจะต่ออยู่ประมาณห้าแสน
อืม
มันจะตามระดับลงมา
แสดงว่าต้องต้องห้องไว้แห้งก่อน
อ่า
เพราะว่าเราจะไปซื้อที่ขอนแก่นไงเพราะขอนแก่นเรามีที่เยอะแล้วไงสี่ห้า
เราบอกเผื่อต่อ
โอ้โห
ไร่เงี้ย เราเพราะเราเป็นคน
เศรษฐีที่ดินจริง
โอ้
ขอนแก่นนะ
ขอนแก่นเรามีที่เยอะแล้วสี่ห้าไร่
โอ้โห
ไม่ใช่เรามีของเรานะ
อยากเอาหัวโขกโต๊ะจังเลยนะ
ห้าไร่ก็เยอะแล้วห้าไร่อ่ะ
ของไม่เฉพาะของเรานี่สี่ไร่ของพ่อสี่
บอก
อ่า
ไร่ของพี่ชายสี่ไร่
บอก บอกว่าเรามีที่เยอะแล้ว
ว้าถูกขอโทษ
โอ้ยห้าไร่ก็เยอะแล้วห้าไร่อ่ะ
สี่ห้าไร่เราคิดว่าสี่สิบไร่
ไม่ใช่ก็เฉพาะของเราไงสี่
สี่ไร่
อ่า
ห้าไร่ก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะ
ในเมืองเนี่ยในเมืองเนี่ย
อ่าไร่ละละหนึ่งร้อยต้น
ในตัวอำเภอเมืองนะ
งาน
อ๋อ
ไร่ไร่เลย
อ๋
จ้า
ได้
อแพงเลยที่ดินจะได้
ไร่
อ่า
อำเภอเมืองหมดโอ
อำเภอเมือง
้
แล้วก็
ไล่ไล่
อันนี้เขา
ของ
ละสิบ
บอกไม่
ของ
ไร่
ล้าน
พ่อเราก็ห้าไร่ของพี่ชายเราก็ห้าไร่ของแม่
ละสิบล้านนะ มีแล้วสี่สิบล้าน
เป็นเป็นที่นา
เราก็ห้าไร่ของเรา
โอ้โห
ไหม
ห้าไร่
โอ้โห
อย่างนี้เรา
เป็นที่นา
มรดกเยอะ
คุยด้วยไม่ได้เลยนี่บอก
เป็นที่ที่ปลูกเป็นเป็นบ้านได้สามารถทำบ้านจัดสรร
สี่ห้าไร่
เออ
ได้
งานเห็น
อ๋อ
โอ้
แต่ทีนี้ข้างๆอ่ะ
ห้าไร่สวยเลยห้าไร่
ข้างๆเขาอยากได้ไงเขาบอกว่าให้รีบมาซื้อ
อ่า
อืม
อืม
เราก็เลยพยายามจะขายตรงนี้
ครับปลูกห้างห้างก็ได้
ออกจาก
ปลูกห้างกาก็ได้
เขาจะทำบ้านจัดสรร
โอ้โห
แต่พ่อบอกว่าอยาก
สี่ห้าไร่
ห้าไร่
ได้ที่ตรงนี้สวยๆซึ่งเป็นญาติๆกันนะ
ครับ ครับ
เออ
โอ้โห
ก็ดีเลย
มีกว่ายี่สิบ
คนรวยนั่งน้ำ
ไม่ถ้าเธอทำอย่างที่ฉันบอกนะ
กว่าไร่อยู่ ใครก็บอกว่าเศรษฐีนีนะเนี่ย
ไม่
น่าผมว่าคนรวยนั่งน้ำกันเขา
ถ้า ถ้าเธอถ้าเธอทำอย่างที่ฉันบอกแล้วถางออกแล้วติดป้ายอ่ะคือคนขับผ่านเขารู้ว่าพื้นที่มันเท่าไหร่แต่ยังเป็นรกๆอยู่เนี่ย
จ้าคนรวยนางกัน เออ อืม
ไม่มีใครรู้
มันไม่ลกอะไรหรอกมันมันมันขึ้นไหมไม่กี่ยอมเอง
ในเมือง โอ้โหไม่ยอม
คือ มันไม่มีใครรู้ว่าเกรดมันอยู่แค่ไหนแล้ว
เออ
เออ
นี่แหละกำลัง
ก็ไม่รู้ว่าคุณน่ะ
กำลังจะทำโฉนดกำลังจะทำไปทำอยู่วันที่สามเดี๋ยวจะไปล้างวัดไปอะไรให้เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เขา มันเป็นที่ดินอะไรเลยมทสามเหรอ
ฮะ เออ
มสามก็
ไม่โฉนด
นอน
กำลังจะไปทำ
นอนตอนสามก็ขายนะ
วันนี้เราเพิ่งทำอันนี้ทำแล้วก็พอดีคนข้างเคียงเขากำลังจะ
อืม
แจกยายเขากำลังจะซื้อ ที่ตรงข้างเขากำลังจะทำโรงงานเขาก็เลยอยากได้
อืม
อ่า
ที่เรามันเป็นทางที่รถจะต้องลงแล้วทีนี้เขาเลยอยากได้ไงแปดแสน
อ๋อ รถผ่าน
อ่าเพราะที่เรามันขวางเขาอยู่
วางอยู่ของ
เออมัน
เพราะ
ของเขา
ติดถนน
ฉะนั้น
ผ่านตาบอด
ใหญ่
เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการเราโก่งราคาได้
ก็นั่นแหละมันยังไอ้นี่
อืม
ถ้าไม่ถึงล้านไม่ขายเพราะเราไม่ร้อน
อยู่ ก็ใช่ไงนี่แหละก็เลยรออยู่ว่าถ้าคุณอยากได้จริงก็
เออ
พอพอไอ้เนี่ยไม่พอไป
ท้าหนึ่งล้านหนึ่ง
ที่เรามีภาระจำยอมอยู่มันขาย
อีก เดี๋ยว
ไม่เรา
พอไอ้
ไม่ขาย
เราไม่ได้
นี่นะ
หนึ่งล้าน
มีภาระอะไรไงเราก็เลยบอกว่าเออช่างหัวมัน
พอไอ้เนี่ยเออ
อืม
ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เธอไปประมาณอีกสักหกเดือนนะ
เออ
เธอบอกว่าล้านสอง
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะต่อลงมาล้าน
อ๋อ
ให้
พอดีก็พูดมีแต่คนอยากได้
ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งบอกมีคนมาให้ตอนนี้อ่ะมีคนมาให้
แต่ว่าเราเรายังไม่ได้อยากขายไงคือเเราไม่มี
เราก็ต้องต่อรอง
อะไรจำเป็นอะไรเงี้ยเราก็เลยนั่น เพราะว่าที่ตรงนั้นเขาเอาไปแล้ว ที่ที่ย่าเป็นยี่เป็นร้อยร้อยไร่ก็เลยแบ่งกันคนละสี่
ตอนนี้
ห้าไร่
เราเนี่ย
อยู่ในขอนแก่นนั่นแหละ
คิดอย่างเดียว
แต่เราเราย้ายมาอยู่กับพ่อแม่แม่กับแม่เราแม่เราอยู่กาฬสินธุ์
หมุนเงินยังไงให้ทัน
อืม
ถ้ามันจะดุดแล้วโครงการเราล่มทันที
ว้า
อาจจะไม่ล่มหรอกแต่อาจจะแบบ ไปช้า ไม่ค่อยจะเสร็จ กำลังหาหมุนอยู่
มีแต่คนเพราะว่ามันเป็นที่เนาะมันเป็นทางลงนะที่แล้วเราด้านติดไอ้
ห้าสิบไร่
อืม
คนที่ทำโรงแรมมันติดมันลงไปดีไง
ความหวังที่เราตั้งไว้ภายใน
มันก็เลยอยากซื้อ
บ่ได้
สิบปี
ด้วยเดี๋ยวนี้
บ่ได้เดือนละอาจจะไปเดือนละห้าหมื่น
ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนโกงมันไว้ก่อน
ห้า ห้าสิบไร่ไม่ใช่เดือนห้าหมื่น
ตกเดือนละห้าหมื่น
ห้าสิบไร่เนี่ย
ถ้าเขาทำโรงแรมทำโรงงานเขาก็จำเป็นต้องใช้
มันจะตกเดือนละประมาณเจ็ดหมื่น
เกินไปแบบนั้นน่ะ
เออ
อืม
เจ็ดหมื่นได้ ถ้าแบ่งคนกรีดปุ๊บเนี่ยเราจะได้แน่ๆแหละ ถ้าราคาสภาพตอนนี้เราจะได้เงินเดือนเราจะประมาณตกเดือนละประมาณสี่
อืม ต้องเรียนยังไง
โอ้โห
สี่สิบ
เสือนอนกินเลย
ต้องเห็นยังแล้ว
สี่หมื่น
เดี๋ยวนอนกิน
เสือนอนกินเลย
เอ้า
โอ้ยใหญ่มันวันกันเลยนะเสือนอนกิน
ใช้สมองนำเด้ เราสิบริหารใช้สมองเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดสิได้น้ำในยางเฮ็ดจังไดจังสิเอาขี้เดียนมา
<laughs> อ่า
คนให้ยางพารา
มันต้องหมุน หมุนให้
อืม
เอาขี้เดียนเด้
ได้
หมด
หมุนให้ได้
ใส่น้ำมัน
มีเงินมีที่มาปุ๊บหมุนเป็นเงินมาบำรุงเสร็จแล้วพอนี่ตกเนี่ยมาพลิก
หากยางพารามันมันปล่อยไนโตรเจนปล่อยหยังใส่
ใช่
พอออกดอกมาก็ทีนี้ก็ลดผลทีนี้ก็ไปออกเดินหมุนใหม่ต่อ
ปล่อยไนโตรเจนปล่อยฟอสฟอรัสปล่อยหยังนะ
ชีวภาพเลย
หยุดทำไมอ่ะ
ว่าการขาดเหรอ
อืม
เราเพื่อน
เสียใหญ่
เราจะบอกฝันสูงสุดของเราให้ฟังนะ
เออ
เออ
มีเมียมีลูกแล้วก็มีที่สองร้อยไร่
โอ
อ่า
้ ยมาธรรมดาได้ไหม
นี่สองร้อยเลย
นายคิดว่าเราทำได้ไหม
โอ้ในหัว
ได้
ได้
ในหัว
ครับในหัว
ได้อยู่นี่นะ
อ๋อมีมีไม่รู้กี่สองร้อยได้
ดูลายมือได้อยู่นะดูลายมือเป็น
เออ
เพราะ
เศรษฐี
อืมเศรษฐีใหญ่ครับ
อืม
ปีที่แล้วปีที่แล้วเราฝันนะ
อนาคต
อืม
เราฝันว่าเราอยากได้ที่ของเราเฉพาะปลูกของเรายางสักแปลงหนึ่งโอ้คิดยังไงทำยังไงไม่ได้
อืม อืม
อืม
พอบวชมันจะได้จริงๆแม่เราบอกเฮ้ยสงกรานต์เองจะปลูกยางอ่ะเอาเปล่าตังค์แค่นั้นเนี่ย
อืม
แค่นั้นได้เลย
มีโอกาสมาได้หมุนเลยทีนี้
เออได้การเลยเขาล็อก
ก็เลย
เราใส่สมองอย่างเดียวจังว่า
เลย
ก็เลยคิด
อืมเก่งเก่งเลย
ป้าป้าปลูกกันป้าพ่อปลูกอะไรที่ยางยาพาราเนี่ยปลูกทิ้งไว้มีใครดูพอแกมาติดปุ๊บแกบริหารปั๊บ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 
อืม
อืม
บริหารการขายยาง
มา มาศึกษาเราศึกษาการเกษตรเนี่ยณเวลานี้
การเกษตร
อืม
มียางพาราดีที่สุด
อืม
อืม
กินได้นานปลูกครั้งเดียวกินได้นานแต่ลงทุนนิดนึงและต้องใจเย็นนิดนึง
อืม
สำหรับภาคอีสานนะ
เจ็ดปีดิได้กินมั้ง
มันห้าถึงเจ็ดปีกินได้
ต้นเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่
แต่แต่ถ้าบำรุงปุ๊บเนี่ยถ้าห้าปีเนี่ยเส้นรอบวงห้าสิบเซนได้
โอ้
แต่โดยปกติเขาจะกรีดกันที่หกปีถึงเจ็ดปีแต่ถ้าเจ็ดปีนี่คือกรีดได้เลย
อืม เอาต้นเชียงนั่งบ่
มันมีโรคมีหยังบ่
ขึ้นอยู่กัน
โรคโรค
โรคมันมีก็มีโรคเชื้อรา
โรคของต้นมัน
มันก็มียา เชื้อรา
ใบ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 ตายบ่ใบมันสีอะไร
มันมันไม่ค่อยไม่ค่อยยางพาราไม่ค่อยมีโรคเพราะมันพัฒนาพันธุ์มาใหม่